สวัสดีครับคาร์ไบรท์ โปรดักส์นะครับ รีวิวรถ Isuzu Cab นะครับ ใครใช้ Isuzu Cab อยู่นะครับโฉมนี้ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ปัจจุบันนี้ปี สองพันยี่สิบห้า ตอนที่ถ่ายคลิปนี้นะครับ คันนี้มาทำหุ้มเบาะแน่เบาะหน้านะครับ แล้วก็เบาะแคป ปูพื้นเข็มขัดนิรภัยนะครับ ครบชุดเลยนะครับ แล้วก็ทางร้านยังมีบริการติดผ้าใบกระบะหลังด้วย เราเป็นโรงงานผลิตโดยตรงนะครับ เดี๋ยวผมรีวิวแต่ละชิ้นงานให้ดูนะครับ นะครับ นี่คือหุ้มเบาะแบบสวมตัดใหม่ตรงรุ่นนะครับ สีดำได้เทานะครับ คันนี้สีดำได้เทา ได้เทาวันนี้กับสีครีมก็จะใกล้ๆกันนะครับ นี่สวมนะครับ ไม่ใช้ถอดออกของเดิมเนี่ยยังอยู่อย่างเดิม เบาะเดิมไม่เสีย เหตุผลที่ทำตัวสวมนะครับ ก็เราต้องการสวมเพื่อรักษาเบาะเดิมนะ ใครที่ใช้เบาะอยู่เป็นผงฝุ่นนะฮะ เป็นยุ่ยอะไรแล้วแต่สวมทับได้เลย หรือใครที่เคยไปทำแบบยึดติดมาหนังมีรอยปีแตกนะครับ ด้านข้างนี้นะฮะ ถ้ามีการปีแตกนี่ก็สวมทับไปได้เลยนะครับ หนังของเรานะฮะ เราสวมทับเนี่ยเป็นหนังเกรด A นะครับ เกรด A คืออะไร ก็คือหนังที่ลามิเนตทั้งหมดสามชั้นนะครับ สามชั้นนี่เหมือนตัวอย่างข้างหลังนะฮะ นี่สามชั้นเป็นอย่างนี้ เราใช้ด้ายไนล่อนในการเย็บเห็นไหมครับ ด้ายไนล่อนนี่ใหญ่ๆเบอร์หนาๆเลยนะครับ ดูนะครับ เราไล่ pattern งานตามรูปแบบนะฮะ นี่เห็นไหมฮะ พยายามให้เข้ารูปเบาะเดิมมากที่สุดนะครับ นี่เป็นอย่างนี้ มองแทบไม่ออกเลยว่ามันเป็นตัวสวมนะครับ นี่เห็นไหมฮะ อ่า ตรงกลางก็อาจจะมีจุดยืดหยุ่นบ้างเนี่ยนะครับ ที่ว่าไม่สามารถที่จะแนบติดได้ในงานกรณีที่เป็นงานของตัวสวมนะครับ แต่ว่าเราพยายามทำให้ใกล้เคียงของเดิมมากที่สุดเลยเห็นไหมครับ นี่อย่างนี้ นะครับ ด้านหน้าสัมผัสนี่เป็นหนังทั้งหมดสามชั้นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวด้านหน้า หรือว่าจะเป็นตัวด้านหลังนะครับ ด้านหลังเบาะแคปฟองน้ำฉีดนะตรงนี้ก็จะถึงขอบกระจกพอดีนะครับ ฟองน้ำฉีดนะฮะ ปรับหลังให้เอียงนะครับ ทำให้นั่งสบายๆนะครับ คันนี้ติดเข็มขัดด้วยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูก่อนว่าหนังลามิเนตเป็นแบบไหนนะครับ ทั้งหมดสามชั้นด้านหน้าสัมผัส หนังลามิเนตที่ทางร้านเราใช้เป็นแบบนี้ครับ นี่ นี่คือตัวอย่างงานตัวอย่างหนังของเรานะครับ ลามิเนตคืออะไร ก็คือการประกบฟองน้ำห้ามิลลงไปนะครับ แล้วก็มีผ้าทีคอร์ด กรรมวิธีการประกบไม่ใช่เอามาถึงก็ตั้งแปะแล้วเย็บเลยไม่ใช่นะครับ มันต้องรีดด้วยความร้อนลงไปนะครับมีการใช้ลามิเนตกาวกับ ฟองน้ำแล้วก็ผ้าทีคอร์ด ผ้าทีคอร์ดทำหน้าที่รับแรงซับนะครับ นี่เห็นไหมผ้าทีคอร์ดจะไม่ใช่แบบผ้าแบบธรรมดาที่เขาใช้กันหรือว่าเป็นขุยๆไม่ใช่นะครับ ทีคอร์ดตรงนี้คือเป็นตัวทีคือกากบาทตัวนี้นะฮะเห็นไหมฮะเนี่ยแล้วก็เหนียวทนนี่ผมเอาเล็บขูดเนี่ยฮะนี่นี่ปลายเล็บผมนะครับดูนะครับเล็บยาวๆนี่ขูดก็มันจะไม่ยุ่ยออกง่ายเหมือนทั่วไป ทำหน้าที่ตรงนี้ตัวนี้รับแรงซับป้องกันการปริแตก ถ้าท่านใช้อยู่เนี่ยนะฮะก็ส่วนมากนะฮะจะมีการปริแตกตามรอยตะเข็บเนี่ยหลายๆอันเลยนะฮะนะครับแต่อันนี้นะครับเราทำกันวิธีแบบนี้เราเลยกล้ารับประกันการปริแตกรอยเย็บให้ถึงสามปีเลยนะครับเนี่ยปริแตกรอยเย็บตามตะเข็บตามรอยพวกนี้เรารับประกันให้ถึงสามปีเต็มนะครับนี่คือหุ้มเบาะแบบสวมงานตัดใหม่ตรงรุ่นนะครับเบาะแคป อ่ามาดูกันอันนี้คือเบาะแคปพนักพิงเอียงนะครับทำให้นั่งสบายก็ต้องนั่งเอียงเหมือนเราขับรถอะครับขับหลังตรงขับได้ไหมก็ขับได้แต่ถ้าหลังเอียงเราทำให้นั่งสบายขึ้นนะครับเดี๋ยวผมให้ช่างขึ้นไปลองทดสอบการนั่งนะครับว่าถ้าใส่ไปแล้วทำให้พื้นที่เสียลงไปนี่มันคุ้มค่ากับเงินที่เสียหรือไม่ช่างสูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบห้าครับ
อ้าวร้อยหกสิบห้าอ้าวครับนะขยับมาให้เข้าตำแหน่งขานะครับเดินหน้าถอยหลังให้อยู่ในตำแหน่งที่พอดีนะครับนะฮะนะยืดไปก็ขยับเบาะเดินหน้าไปนะครับเอาให้พอเหมาะในการขับถ้าตัวสูงก็ลงไปข้างหลังนะครับเสร็จแล้วก็ขึ้นมาลองนั่งดู นะครับอ่านั่งดูว่าขาติดหรือไม่อ่านี่เอาขยับขาดูนะครับอ่านี่คือคนสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้านะครับพลังพิงเอียงอ่าดูด้านบนนะครับดูด้านข้างดูด้านหลังดูร่องช่วงขานะฮะนี่ยังไงเวลานั่งเนี่ยตรงนี้ก็เสียพื้นที่อยู่แล้วเพราะว่าก้นต้องลงอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็ต้องนั่งไม่ว่าตรงนี้จะพื้นที่เอ่อเอ่อมันจำกัดนะครับถ้านั่งก็ เอ่อมุมก้นก็ต้องลงตรงนี้นะฮะขาก็ต้องไปตรงนี้ถ้าขายาวมันก็ติดเบาะหน้าได้ถ้าสมมติว่าคนตัวสูงขายาวก็แนะนำให้มานั่งฝั่งนี้เพราะฝั่งนี้เบาะเนี่ยสามารถที่จะสไลด์เดินหน้าไปได้ถ้าคนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าโดยหลักการแล้วนะคนใช้รถกระบะเนี่ยสามีขับภรรยานั่งข้างลูกนั่งหลังถ้าความสูงต่ำกว่าหนึ่งร้อยหกสิบห้าก็นั่งได้สบายๆนะครับคันนี้ติดเข็มขัดนิรภัยด้วยนะครับนี่เข็มขัดนิรภัยเป็นอย่างนี้ นะครับเข็มขัดนิรภัยของทางร้านนี่นะครับเราใช้ผลิตภัณฑ์มีมาตรฐานอุตสาหกรรมประเทศไทยนะครับมอกประเทศไทยนี่เห็นไหมครับติดเข็มขัดนิรภัยนี่อย่างนี้นะเพื่อความ safety นะครับสำหรับคนนั่งข้างหลังตรง cab นะครับหรือว่าถ้าท่าน มีเด็กเล็กนะต้องการที่จะ ใส่เบาะ car seat สำหรับเด็กนะครับก็มาสามารถล็อกกับเข็มขัดนิรภัยตรงใหม่ที่เราใส่ไปได้เลยนะครับเบาะ cab เนี่ยสามารถเปิดเอาเครื่องมือจากข้างหลังมาข้างหน้าได้นี่เปิดอย่างนี้ครับนะฮะเราทำตัดปัญหาเรื่องเบรกแล้วหล่นฟองน้ำยุบตัวตัดไปได้นี่เปิดเอาเครื่องมือข้างหลังง่ายๆสะดวกสบายเสร็จแล้วก็ปิดทับลงไปอย่างเดิมหมดทุกอย่าง นี่ นะครับฟองน้ำฉีดนี่สาระสำคัญอยู่ที่ฟองน้ำทั้งปัญหาก็คือทั่วๆไปที่ออกรถแล้วแถมอ่ะเบรกก็หล่นฟองน้ำยุบตัวแบนแต่แต่อย่างเงี้ยแต่ของเราไม่ของเราใช้เป็นฟองน้ำฉีดอย่างดีฟองน้ำฉีดเป็นยังไงอ้าวดูครับนี่คือฟองน้ำฉีดขึ้นรูปนะครับงานของทางร้านเรานะครับหนึ่งเดียวลิขสิทธิ์ของเรานะครับเราเป็นผู้คิดประดิษฐ์ตรงนี้ออกมาเป็นโมลิขสิทธิ์ของทางร้านนะครับนี่ นะฮะเป็นฟองน้ำฉีดข้างในก็จะมีโครงเหล็กอยู่ข้างในเลยนะครับโครงเหล็กนี่นะฮะเห็นไหมครับโครงเหล็กนี่วิ่งยาวไปนู่นเลยนี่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 นะครับข้างล่างเวลาเราใส่ในรถเราก็มีการล็อกน็อตข้างล่างนะครับ ยึดให้มันแข็งแรงเอาตัวแผงพลาสติกเดิมออกของใหม่ไปแทนที่นะครับและนี่ก็เป็นตัวใหม่ตัวนั่งนะครับตัวนั่งเราก็ทำให้เชิดขึ้น ทั่วๆไปเนี่ยนะฮะผมเอาตัวอย่างนี้ให้ดูนะครับทั่วๆไปเนี่ยฟองน้ำที่แบนๆคือประเภทฟองน้ำแบบนี้นะครับอันนี้จะยุ่ยง่ายขาดง่ายเนี่ยนะฮะฟองน้ำเนี่ยอย่างนี้นี่คือฟองน้ำธรรมดาดีขึ้นมาหน่อยตามร้านเบาะที่เขาบอกว่าเสริมฟองน้ำอัดนี่ฟองน้ำอย่างนี้ฟองน้ำอัดคืออะไรก็คือเศษฟองน้ำที่ว่าหลายๆสีเอามาอัดให้เป็นแผ่นแล้วก็ตัดออกมาแล้วก็เอาไปเสริมนะครับเขาเรียกฟองน้ำอัดนะไปเสริมเบาะเสริมอะไรก็จะใช้ฟองน้ำประเภทอย่างนี้แต่ของร้านเราไม่ใช่ครับของเราฟองน้ำฉีดนะครับฉีดขึ้นรูปเป็นอย่างนี้เลยนะฮะนี่คันนี้มาพร้อมกับปูพื้นด้วยนะครับทางร้านเราเป็นผู้ผลิตปูพื้นด้วยนะฮะปูพื้นเนี่ยของทางร้านเนี่ยเราใช้หนังเกรด เอ หนังที่เห็นตัวนี้คือเกรด เอ นะครับนี่มีมากมายหลายยี่ห้อตามท้องตลาดเราก็จะตัดลงแนวเบาะแคปทั้งหมดเลยนี่ฮะตัดไปตามเบาะแนวนะครับแล้วงานของเราเนี่ยเราออกแบบเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของทางร้านเราเลยนะครับนี่เป็นอย่างนี้เลยเข้ารูปทุกสัดส่วน พร้อมกับปูพื้นนี่ นะครับสามารถจะถอดออกมาล้างได้นะครับนี่ปูพื้นนะฮะเสริมเส้นใยให้เรียบร้อยนะครับเส้นใยตัวนี้เป็นเส้นใยเกรด เอ ตัวหนาเหนียวทนนี่ครับเหนียวเหนียวทนทนคืออย่างนี้เลยนะฮะอันนี้เส้นใยเกรด เอ นะครับ ล้างเสร็จก็ใส่ลงกลับคืนได้อย่างเดิมหมดทุกอย่างนะครับนี่อย่างนี้นี่นะครับ งานหนึ่งเดียวในประเทศไทยนะครับ หุ้มเบาะเบาะแคปปูพื้นติดตั้งเข็มขัดนิรภัยนะครับผ้าใบปิดกระบะนะครับครบครบชุดกันว่าเลยนะครับสำหรับพี่น้องชาวรถกระบะนะครับร้านอยู่ที่ลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ซอยย่อยซอยเก้านี่เราเป็นทั้งบ้านเป็นทั้งโรงงานเย็บกันอยู่ที่นี่ฝีมือคนไทยล้วนๆนะครับที่นี่นะฮะแล้วก็มาถึงก็เลือกสีรอรับกันได้เลยหรือสั่งไว้ก่อนมาถึงใส่เลยก็ใช้เวลาแค่ชั่วโมงเดียวนะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ หรือทาง ไลน์ แอดนะครับมีแอดนำหน้า ซี เอ อาร์ เก้าเก้า แอดคาเก้าเก้า นะครับเลือกสีก็ตามใจชอบเลยนะครับเลือกได้เป็นเป็นยี่สิบสีเลยนะครับขอบคุณนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ